สวัสดีค่ะ อันนี้ครอบเออมุมแก้มนะคะ โกซีรีส์นะคะ D-MAX ตัวเก่าใส่ได้นะคะ ครอบอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ข้างแก้ม สีทองนะคะ โกซีรีส์ ขาย ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มี สาม เอ็ม แถมนะคะ เอาไปลอกติดตั้งได้เลย สินค้าใหม่นะคะ มีชุดเดียวโละโละสินค้านะคะ ร้อยห้าสิบ ฟรีส่ง ยี่ห้อฟิตนะคะ จริงๆแล้วหลายร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ สนใจทักมาเลยนะคะ งานสวยมากๆเลยหมดแล้วหมดเลยค่ะ